It's terrifying. That we're meant to be.
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมน้ำนิ่ง X2 นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับทุกคน นี่นะครับ ก่อนแรกก็เราก็มี2วิธีนะครับ การเข้าที่ง่ายอันดับแรกก็คือเข้าตรง YouTube นะครับ แล้วก็เข้าตรง YouTube นะครับทุกคน แล้วก็กดเข้าไปตรงเนี้ยเห็นไหมครับทุกคน นั่นนะตรงเนี้ยเนี่ยนะครับ เนี่ยเข้าไปตรงนี้ นี่นะครับทุกคน แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ นี่ตรงนี้นะครับทุกคน นะครับ นี่นะครับ ตรงจัดการบัญชีนะ ก็ เราก็กดเข้าไปเลยจัดการบัญชี แล้วก็ นี่ครับเราก็รอไปเรื่อยๆนะคะทุกคน วันนี้เราก็ไม่มีคลิปจะลงมากเราก็กดข้อมูลส่วนตัวหน้าแรกกับข้อมูลส่วนตัวนะครับ จะเป็นหน้าแรกนี้ให้นะครับแล้วก็ กดตรงข้อมูลส่วนตัวนะคะทุกคนเนี่ยตรงนี้ ก็กดเข้าไปเลยแล้วก็กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ตรงกล้องในการเปลี่ยนรูปหรือเปลี่ยนชื่อก็ได้นะเปลี่ยนวันเกิดด้วยเปลี่ยนเพศด้วย รหัสผ่าน นะคะทุกคน แล้วก็อีกวิธีนึงก็แล้วก็ออกเข้าไป แต่ว่าอันนี้มันก็นานอยู่นะแต่ไม่ค่อยนานมาก ก็กดเข้าไปตรง Google นะครับ กดเข้าไปตรง Google แล้วกดตรง เนี่ยแล้วเราก็กดตรงนี้ แล้วกดตรงเพิ่มเติมนะเห็นไหม3จุดตรงข้างล่างนะ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน เนี่ย3จุดเราก็กดเข้าไปเพิ่มเติม ตรงแล้วเราก็กดตรงตัวเองนะครับ เดี๋ยว แบตผมเหลือน้อยแล้ว นี่นะคะทุกคนแล้วเราก็กดเข้าไปตรงนี้ตรงเนี้ย กดเข้าไปแล้วตรงเห็นจัดการบัญชีนะครับ จัดการบัญชีตรงนี้ นี่นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยจัดการบัญชี มันก็จะเป็นเหมือนเดิมแล้วกดเหมือนเดิมนะครับ กดข้อมูลส่วนตัวเหมือนเดิม แค่นี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับกันด้วยนะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย